Soit, soit.
คำนี้เป็นคำเชื่อมนะคะ แปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่าง หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือแปลว่าหรือนั่นเองค่ะ ใช้เพื่อแสดงทางเลือกสองทางหรือหลายทาง พูดง่ายๆก็คือใช้เพื่อบอกว่ามีทางเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ามีความเป็นไปได้หลายทางนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
Pour son anniversaire, je prévois de le fêter au parc, soit le mercredi, soit le samedi. Pour son anniversaire, je prévois de le fêter au parc, soit le mercredi, soit le samedi.
ประโยคนี้แปลว่าสำหรับวันเกิดของเขา ฉันวางแผนจะจัดที่สวน ไม่วันพุธก็วันเสาร์ คือยังไม่แน่ใจว่าจะจัดวันไหนดี แต่ว่าก็คือมีทางเลือกระหว่าง2วันนี้ ดังนั้นคำนี้นะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้แสดงถึงทางเลือก ซึ่งเราสามารถแทนด้วยคำว่า ou ที่แปลว่าหรือก็ได้ค่ะ เช่น
Pour son anniversaire, je prévois de le fêter au parc mercredi ou samedi. Pour son anniversaire, je prévois de le fêter au parc mercredi ou samedi.
แปลว่าสำหรับวันเกิดของเขา ฉันวางแผนว่าจะจัดที่สวนหรือว่าที่ปาร์ควันพุธหรือวันเสาร์